ทุกคน ขนใส่นี่แล้ว ฟืนมันก็แห้งหมดแล้วนี่ ตรงนี้ แห้งแล้วเนี่ยนะ ตรงนี้อีกทีนึง อันนี้ก็แห้งแล้ว แห้งแล้วนี่เนาะแห้งกรอบแล้วแหละ เอาไปเก็บไว้ได้แล้ว เอาไว้ก่อเตาผิงช่วงหน้าหนาวเนาะจ้าทุกคน นี่แหละทุกคนอยู่บ้านนาเนาะ ตัดฟืน เอามาตากไว้เพราะช่วงนี้แดดมันดีเนาะเนี่ย แดดติดต่อกันเลยตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว ฝนไม่ตกทั้งอาทิตย์เลยแล้วนี่ก็เนี่ย อาทิตย์นี้ต่ออีกทุกคน ฝนไม่ตก แดดดี ฟืนก็แห้ง เนี่ย ฟืนแห้งแล้วจะเอาไปเก็บไว้ทุกคน วันนี้ ลุงไปขี่จักรยาน ลุงก็บอกแล้วว่าไม่ต้องขน เดี๋ยวลุงกลับมาแล้วก็จะเอารถแทรกเตอร์มาขนเนาะ แต่ว่าฉันก็ว่าขนอย่างนี้ก่อนก็ได้ มันก็ไม่ไกลเท่าไหร่ ทุกคน แต่อีกอย่างหนึ่งประหยัดน้ำมันดาช่วงนี้น้ำมันก็แพงเนาะทุกคนเนาะ เอ๊ะ เดี๋ยวจะขนไป ทุกคน เดี๋ยวจะขนไป ทุกคน ขาตั้งกล้องก็ไม่มีนะนี่ มองเห็นไหมทุกคนเอาตั้งแบบนี้ โทรศัพท์จะร่วงไหม โอ้ยเอาทุกคนเนาะ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาลืม นี่ มันจะขนไป ขนฟืน